และนี่ก็คือฟาร์มซอมบี้ piglin อัตโนมัตินะครับผมเพราะว่าเราต้องบอกว่าซอมบี้นะครับเพราะว่ามีบางคนบอกว่าเอ้ยมันเป็นซอมบี้ piglin นะครับไม่ใช่ piglin อ่าซอมบี้ piglin นะครับเห็นจุดบนนู่นไหมครับทุกคนมันก็คือเจ้านี่นะฮะที่เราต้องไปยืน เอ เอฟ เค นะซอมบี้ piglin ก็จะเกิดตรงนี้นะครับแล้วก็ร่วงไปข้างล่างแล้วก็ตายเลยนะครับผมแล้วเราก็ได้ผลผลิตแบบประมาณนี้เลยเห็นปะนี่อันนี้ยืนแป๊บๆนะครับตอนสร้างเสร็จนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยก็ลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับเอาละครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มทองนะครับผมก็จะมีจำพวกนี้เลย อันนี้คือของสร้างนะครับและส่วนนี้คือของที่เราต้องใช้นะครับจำเป็นมากๆพวกนี้หลักๆเลยนี่นะจำเป็นสุดอ่า ก่อนอื่นเราเอาของเข้ามาเลยก่อนอื่นนะครับให้เราสร้างทางไป Nether นะครับผมอ่าจะใช้เป็นลาวาก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใคร ไม่มีนะครับ เราก็เตรียมลาวาไปประมาณสิบสี่บล็อกนะครับเพื่อที่จะสร้างทางกลับนะครับเพราะว่าเราจะไปสร้างเนี่ย ที่บน ไอ้นี่เลยนะครับแบบว่า bedrock เราเข้ามาในนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็จะไปที่นั่นนะครับ อ่ำ ให้เรากด เอฟ สาม ขึ้นมานะครับตอนนี้ทุกคนเห็นไหมครับคือ เราอยู่ที่ แปดสิบหกใช่ไหมครับให้เรานะครับหาหายังไงก็ได้นะครับให้เราไปด้านบนสุดนะครับเดี๋ยวผมหาให้ อ่าก็คือจุดๆนี้นะครับอันนี้อันนี้คือผมทำ อันนี้คือผมทำลายขึ้นมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าเราอ่ะไม่ต้องนะครับให้เรานะครับไปหาสักที่สมมตินะเราก็ขุดมาเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเจอนี่นี่เราจะเจอทางประมาณนี้นะครับนี่ ก็คือเราขุดขึ้นมาใช่ไหมเราจะเจอประมาณนี้ นี่นี่ มันจะมีทางอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับเราให้ให้เราหาอย่างนี้เราก็ขุดไป ปึ๊บนะครับผมอ่าแล้วให้เรากด เอฟ สาม ขึ้นมานะครับแล้วเรามองขึ้นไปนะครับมองไปบนสุดเลย มองไปบนสุดนะครับ bedrock เนี่ยเราจะเจอเห็นไหมเลขฝั่งขวามือมันจะเป็นเลขอันนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตามวงแดงๆนะครับอ่าเราได้เราเจออย่างนี้นะครับเราขุดไปเรื่อยๆเราจะเจอบล็อกบนสุดเนี่ยเป็นบล็อกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับแล้วให้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการที่ เราจะบักขึ้นไปนะครับโดยที่เราใส่บันไดเนี่ยขึ้นไปนะฮะ อ่าขึ้นมานี้ปึ๊บ อ่าเปลี่ยนเป็น game mode ดีกว่าสมมติเป็น survival นะครับเผื่อทุกคนหาว่าเออมันขึ้นไม่ได้นะครับ ปึ๊บเราให้เรานะครับกด เอฟ สาม เจอบล็อกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเราก็ขึ้นไปเลยปึ๊บนี่แล้วกด ดับเบิลยู ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดเล็งไปตรงนี้นะฮะเห็นไหมมุมนี้มุมนี้ เสร็จแล้วกด ขว้าง Ender Pearl ไปเลยปึ๊บ อ่ะแล้วก็กด Space Bar ขึ้นมานะฮะก็เกือบตายหน่อยนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะฮะเราขึ้นมาบนนี้ได้แล้วใช่ไหมก่อนต่อไปก็คือเราก็ทำการที่แบบว่าสร้างประตู Nether นะครับ ชึบชึบเพื่อที่เราจะได้กลับไปได้นะครับ แล้วก็จุดไปนะเพื่อที่เราจะได้กลับไปได้นะครับนะเรามาตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมครับต่อไปเราก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับของพวกนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับอืมจะพวกนี้ ชิบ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  อ่ะให้เรานะครับหาพื้นที่นะครับหาที่โล่งๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ที่ไหนก็นี่ไงมันแบบโคตรโล่งเลยอ่ะจัดไป เราก็มาสร้างกันเลยฮะเราเอา double chest นะครับ เราวางอย่างนี้ปึ๊บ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 แล้วครับเราวาง chest อย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเรากด shift แล้วคลิกขวาอย่างนี้นะฮะนี่มาเป็นอย่างนี้แล้วกด shift เหมือนกันนะฮะแล้วเล็งไปที่กล่องปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ครบแล้วสิบสองบล็อกนะครับต่อไปนะครับให้เรา เอา hopper นะครับกด shift คลิกขวาอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับมันจะได้ออกมาเป็นรูปร่างประมาณนี้เลยเห็นปะแล้วเรามาตรงกล่องนี้นะครับแล้วกด shift คลิกขวาเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราสร้างมาห้าอันนะครับ แถวใครแถวมันนะครับผมอ่าประมาณนี้ นี่จะได้เป็นรูปร่างประมาณนี้เลยต่อไปนะครับเราเราลงมาแล้วก็วางอีกสามบล็อกหนึ่ง สอง สาม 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 แล้วก็หนึ่ง สอง สามนี่ได้เป็นประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้ต่อไปนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยวาง บล็อกขึ้นไปเนี่ยประมาณยี่สิบสามบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กด เอฟ สาม ขึ้นมานะครับเราจะได้เป็นส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับตามวงแดงๆนี้เลยพอถึงยี่สิบสามบล็อกกันนะครับให้เราวางบล็อกนี้นะครับ magma block วางไปอีกหนึ่งบล็อกนะครับเป็นประมาณนี้เลยให้เรามองไปข้างล่างนะครับนี่ตรงนี้นะฮะ เราก็วางไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้ประมาณนี้เลย เราก็ได้เป็นรูปสร้างประมาณนี้นะครับ นี่รูปร่างประมาณนี้ เพราะว่ามันจะร่วงลงไปข้างล่างนี้นะครับอ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ไปอีกสูงประมาณเอ้ยทุบทิ้งก่อนละหนึ่ง สอง สาม สี่ นะ แล้วก็ทุบนี้ทิ้งเลยประมาณนี้แล้วเราใส่ไข่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แล้วเราลงมาข้างล่างนี้นะครับแล้วเราใส่เป็น trapdoor นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่นะ นะครับเราใส่อย่างนี้ขึ้นมาเก้าบล็อกนะครับเราก็ทำอย่างเงี้ย สอง ทุกฝั่งเลยนะครับ หนึ่ง อ่าเราก็ได้เป็นรูปร่างประมาณนี้นะฮะแล้วก็ปิดอย่างนี้เลยแล้วให้เรานะครับมาตรงมุมนี้นะฮะนี่ตรงตรงนี้เลยแล้วเราบล็อกแมกมาเนี่ยมาเนต่อไปอีกห้าบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะทำอย่างนี้เนี่ยสองฝั่งเลย นะครับผมเราก็ได้เป็นประมาณนี้เลยนะฮะต่อยาวไปอีกห้าบล็อกนะครับแล้วรวมบล็อกเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นหกนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เรานะฮะต่อมาอย่างนี้เลยนะครับปึ๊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 บ นี่ต่ออย่างนี้นะครับ เอาละครับเราก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะฮะต่อไปเราก็ถมบล็อกเลยนะครับผมอ่า ในที่นี้เนี่ยผมก็จะเหมือนเดิมเลยในในที่นี้เนี่ยทุกคนก็ถมนะเดี๋ยวผมจะทำการใช้คำสั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งนะปึ๊บปึ๊บ เอาละครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยเห็นปะ แล้วก็ถมไปอย่างนี้เลยแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการวางบล็อกไปอีกสองบล็อกหนึ่งสองแล้วบล็อกที่สามเนี่ยวางบล็อกแมกมาเหมือนเดิมนะฮะนี่ประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนก็ต่อไปนะฮะเราก็ถมเหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่า ปึ๊บอ่าแล้วก็ถมเหมือนเดิมเลย เอาละครับก็ได้เป็นประมาณนี้แล้วใช่ไหมนี่เห็นปะ เราก็สร้างขึ้นมาสองบล็อกนะครับอ่าแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็ทำมาขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับผมอ่าหนึ่งสองสาม ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ อ่ะผมก็สร้างเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเล่นเอาชีวิตรอดก็ค่อยๆวางนะครับผมวางวางเหมือนชั้นแรกเลยขึ้นมาสามชั้นนะครับ ขึ้นมาถึงชั้นบนนะครับประมาณนี้เลยแล้วเราเหลือช่องตรงกลางไว้เห็นปะ แสงอาจจะฟุ้งฟิ้งแบบว่าจ้าหน่อย นะครับผมแต่ว่าที่ผมใช้เป็นเอ่อคำสั่งก็เพราะว่าจะได้สร้างเร็วๆนะครับผมอ่าเพราะว่าไม่ได้เอาชีวิตรอดถ้าเอาชีวิตรอดเนี่ยก็ไม่มีเจ้านี่นะครับไอ้เจ้านี่ขวานวิเศษนี่ต่อไปนะครับให้เรามาตรงนี้นะฮะจึ๊บตรงมุมนี้มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราวางบล็อกขึ้นไปหนึ่ง สองเฮ้ยบัก สองนะครับแล้วบล็อกที่สามเนี่ยเราวางเป็นกระจกปุ๊บอ่ากระจกในที่นี้เนี่ย ทุกคนสามารถก็เป็นกระจกอะไรก็ได้นะครับสีส้มก็ได้สีชมพูก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ให้เราทำการเนี่ย ปุ๊บปิดไปนี่นะครับปิดไปเลย วางไปกี่บล็อกใช่ไหมครับก็คืออันนี้จุดเริ่มต้นหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณนี้เลยนะครับ นี่ให้เป็นประมาณนี้เลยนี่เห็นปะตรงๆอย่างนี้ ตรงยัง นี่นะตรงๆฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็วางอย่างนี้เหมือนกันชึบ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  นี่นะครับให้มันตรงๆอย่างนี้ออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จากเริ่มต้นออกมาเจ็ดบล็อกนะครับตรงนี้หนึ่ง สองไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับก็คือเรามามุมนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ ทำไปอีกสองบล็อกหนึ่งสองแล้วก็กระจกนี่ประมาณนี้ แล้วก็สร้างไปอีกเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แล้วก็มาอีกสอง หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ต่อไปฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเราออกมาสองบล็อกหนึ่งสองแล้วก็สาม อ่าเราก็ได้เป็นประมาณนี้นะฮะเห็นปะ มันจะดูแบบว่าดูยากหน่อยเดี๋ยวเอียงให้ดูแล้วกันเห็นปะ ประมาณนี้ได้มาประมาณห้าแถวนะครับ ก็รวมๆก็คือสิบห้าบล็อกนะครับประมาณนี้นี่ก็คือประมาณนี้เลยเห็นปะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแล้วให้เรามาตรงนี้นะครับปึ๊บใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ทำการที่จะแบบว่า ตอนนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมผมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามใช่ปะ เราบวกไปอีกประมาณเก้าสิบสองบล็อกวงแดงๆของผมเนี่ยมันต้องเป็นสองห้าห้านะครับเราก็วางเข้าไปอีกเก้าสิบสองบล็อกเลยหนึ่ง
สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะผมก็น่าจะได้ประมาณนี้นะผมต้องขึ้นไปที่ประมาณสองห้าห้านะครับทุกคน ใช่ไหมคือสองห้าห้าอ่า ห้า สองห้าห้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็วางบล็อกอะไรก็ได้เนี่ยหนึ่งอันปุ๊บในที่นี้วางเป็นบล็อกกระจกครับแล้วทุกคนก็ลงมาข้างล่างเลยครับ ปุ๊บนี่เสร็จแล้วเนี่ยเราทุบตรงนี้ทิ้งเลยนะครับเพื่อที่เราจะขึ้นไปนะก็คือเราเราจะติดปีกนะครับนี่ในที่นี้ผมจะติดปีกใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วก็บินขึ้นไปเลยฟู่ฟู่ฟู่บินยังไงวะเอาละครับเราก็ วางขึ้นมีบล็อกเราใช่ไหมอยู่บนนู่นใช่ไหมครับแล้วเราก็ลงมาข้างล่างเลยเห็นไหมตรงนี้ของเราเราก็ทุบทิ้งเลยนะครับผมอ่าตรงนี้ ชึบจีก็เป็นประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับเราวิธีการขึ้นไปนะครับให้เราใส่ปีกนะครับผมแล้วเราก็บินขึ้นไปประมาณนั้นบินไป เอ เอฟ เค บนนู้นเลยนะครับผมอ่า เอ่อ ตรงนี้ก็ของลอยมา อ่าประมาณนี้ใช่ไหมเราเดี๋ยวเราบินไปเดี๋ยวผม ที พี มาบนนี้ปึ๊บใช่ไหม แล้วก็ยืน เอ เอฟ เค บนนี้นะครับ picklin ก็จะทำการเกิดนะครับแต่ว่าทำไมมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยเอาละครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับฟาร์มซอมบี้ piglin อัตโนมัตินะครับผมก็นี่ก็ ยังไม่มีซอมบี้ piglin เกิดนะครับเพราะว่าไม่ได้ยืน เอ เอฟ เค ข้างบนนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ